เกียร์ต้องห้ามของจักรยานเสือหมอบมีอะไรบ้าง อยากรู้ดูให้จบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง YouTube Training with Jack สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกียร์ต้องห้ามนะครับ ไม่ใช่เมียต้องห้ามนะ
ไม่ใช่เมียต้องห้าม
เกียร์ต้องห้ามสำหรับรถจักรยานเสือหมอบนะครับ ว่ามีเกียร์อะไรบ้างที่เราไม่ควรไปเข้ามันนะครับ เพราะว่าถ้าเข้ามันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดความเสียหายกับตัวระบบเกียร์และตัวโซ่ของจักรยานของเราและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เจ้าตัวเกียร์ต้องห้ามมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เกียร์ต้องห้าม ผมเริ่มจากตัวเล็กก่อนละกัน ตัวแรกก็คือจานหน้าเล็ก เฟืองหลังก็เล็กมันก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เกิดอาการเยื้องของโซ่กับจานหน้านะครับ กับไอตัว ตีนผีกับตัวจานหน้ามันเยื้องกัน มันก็เกิดทำให้เกิดแรงบิดนะครับ แรงบิดบิดไปบิดมานะครับ โซ่อาจจะขาดหรือตีนผีอาจจะหักได้นะครับ อันนี้ก็คือเกียร์ตัวแรก ไอเกียร์ตัวนี้มันจะเกิดขึ้นตอนไหน อย่างเช่นตอนที่เราปั่นเบาๆอยู่นะครับ ตอนแรกเราก็ปั่นเบาๆอยู่จานหน้าเล็กนะครับ เฟืองหลังก็อาจจะอยู่ประมาณกลางๆ และคราวนี้เนี่ยเราก็เกิดอยากจะปั่นให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่อาจจะไม่รู้ก็เปลี่ยนเกียร์ลงไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนเกียร์ลงไปเรื่อยๆมันก็ปั่นเร็วขึ้นนะครับ โดยที่จานหน้ายังเล็กมันก็ยังเบาแรงนะครับ พอเปลี่ยนเฟืองหลังเล็กลงเล็กลงเล็กลงรถมันก็ไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับ สุดท้ายเฟืองหลังไปอยู่ที่เฟืองเล็กสุด โดยที่จานหน้าเราก็ยังเล็กอยู่นะครับ มันก็เกิดอาการบิดนะครับ อาการบิดของตัวระบบเกียร์ของตัวโซ่กับตัวตีนผีของเรา มันก็อาจจะทำให้เกียร์เราเสียหายนะครับ อันนี้คือกรณีที่1นะครับ ต่อไปเกียร์ต้องห้ามตัวที่2นะครับ ก็คือจานหน้าใหญ่ เฟืองหลังก็ใหญ่ มันก็เกิดอาการเหมือนกันครับ ก็คืออาการบิดของโซ่นะครับ กับตัวตีนผีตัวจานหน้าพวกนี้มันคือบิด มันก็ทำให้ตัว เกียร์ของเรามีโอกาสพังได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตีนผีหักนะครับ โซ่ขาดอะไรประมาณนี้ ไอ้เกียร์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นตอนไหน ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ตอนที่ว่าเราขึ้นเขาเนี่ย เราอยากจะขึ้นให้มันเร็วๆนะครับ เราอยากขึ้นให้เร็วๆ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปใส่จานหน้าใหญ่เอาไว้นะครับ เพื่อว่ามันจะได้ไปเร็วๆใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเฟืองหลังเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ประมาณกลางๆนะครับ พอไปเรื่อยๆเฮ้ยมันชักชันขึ้นชันขึ้น แต่เราก็ยังอยากไปเร็วอยู่ใช่ไหมครับ ยังอยากไปเร็วอยู่สุดท้ายเราก็เปลี่ยนเกียร์หลังเนี่ยให้มันเบาลงเบาลงเบาลงนะครับ เบาลงไปจนถึง เฟืองหลังมันก็ใหญ่ จานหน้าเรายังใหญ่อยู่เรายังอยากไปเร็วอยู่มันก็เข้าเป็นเกียร์ต้องห้ามแบบนี้ผมเคยเห็นแม้กระทั่งแบบพวกโปรพวกแข่งตูเดอฟองก็มีทำนะครับแบบจังหวะที่แบบโอ้โหมันเข้าได้เข้าเข็มอยากจะหนีบนเขาอยากจะเอาให้ได้นะครับบางทีเนี่ยเขาก็แช่เกียร์ต้องห้ามเหมือนกันแต่ว่าพวกโปรอ่ะถ้ารถพังนะครับเขามีรถสำรองเปลี่ยนให้นะครับ <laughs> เขาไม่เดือดร้อนแต่เราไม่ใช่โปรนะครับถ้ารถพังก็คือจบนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อย่าไปทำตามอย่างเขานะครับโอกาสที่อุปกรณ์เราจะเสียหายมีมากนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันว่าแล้ววิธีที่เราจะแก้ไขสถานการณ์ไม่ให้เราไปใช้ไอ้เกียร์ต้องห้ามเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับโอเคพูดถึงไอ้ตัวเกียร์ที่1ก่อนนะครับจานหน้าเล็กจานเฟืองหลังเล็กนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งครับที่ว่า เราอยากจะไปด้วยความเร็วเท่านี้นะครับโดยที่ เกียร์เราจะต้องไปที่เฟืองหลังเล็กแล้วเราก็ใช้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจานหน้าขึ้นมานะครับจานหน้าขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นจานใหญ่นะครับเฟืองหลังเนี่ย ก็คือให้มันใหญ่ตามขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นแบบอัตราทดอัตราความเหนื่อยเนี่ยมันก็จะเท่ากันนะครับแรงเท่ากันกับไอ จานหน้าเล็กเฟืองหลังเล็กนะครับอันนี้เนี่ย เทคนิคเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับเทคนิคเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการเปลี่ยนเกียร์ในลักษณะแบบนี้ก็คือเปลี่ยนขึ้นจานหน้าใหญ่ใช่ไหมครับก็คือว่าไอตอนที่เราอยู่จานหน้าเล็กเนี่ยเฟืองหลังมันเล็กอยู่นะครับถ้าเราอยู่ดีปุ๊บไปเปลี่ยนจานหน้าใหญ่เลยนะครับเกียร์จะหนักขึ้นมาทันทีนะครับเราอาจจะปั่นไม่ไหวนะครับอย่างเช่นสมมุติไปอยู่บนเนินไปอยู่บนอะไรเนี่ยถ้าเราไปอยู่ดีเปลี่ยนไปแบบนั้นเลยเนี่ยรถอาจจะล้มได้นะครับอาจจะขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะนั้นเนี่ยเทคนิคก็คือนะครับเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นจานหน้าใหญ่นะครับให้เราเนี่ยเปลี่ยนเฟืองหลังรอก่อนเบาก่อนนะครับเฟืองหลังขึ้นมาอันใหญ่รอก่อนนะครับแล้วก็พอเริ่มรู้สึกเบาขาแล้วนะครับเราค่อยขึ้นจานหน้าใหญ่นะครับคราวนี้มันเกียร์เนี่ยสุดท้ายมันก็จะเท่ากับไอตอนที่เราอยู่จานเล็กนะครับแล้วก็ทำให้เราไปต่อได้โดยที่ไม่หยุดชะงักกลายเป็นเกียร์หนักโดย ฉับพลันนะครับโอเคคราวนี้ กรณีของ จานหน้าใหญ่อยู่นะครับเฟืองหลังก็ใหญ่คราวนี้แก้ไขยังไงนะครับก็คือว่าสับจานหน้าลงกลายเป็นเปลี่ยนเป็นจานเล็กนะครับเฟืองหลังใหญ่ถ้าอยู่บนเขานี้ก็คือสบายเลยเข้าแก๊ปเลยนะครับเข้าแก๊ปเลยนะครับแต่ว่าคราวนี้ถ้ามันไม่ได้แบบทางแบบว่า ชันมากๆนะครับถ้าทางไม่ใช่ชันมากๆมันมีเทคนิคอีกนิดหนึ่งก็คือว่าอยู่จานหน้าใหญ่เฟืองหลังใหญ่ ถ้าเราอยู่ดีไปสับจานหน้าลงเลยเป็นจานเล็กปุ๊บมันจะเกิดอาการขาวืด นะครับเพราะว่าเกียร์มันจะเบาโดยฉับพลันนะครับเพราะนั้นเนี่ยเทคนิคนิดหนึ่งก็คือว่าเราตบเกียร์หลังลงก่อนนะครับให้มันลงไปเฟืองที่มันหนักนิดนึงนะครับแล้วพอเราเปลี่ยนจานหน้าลงโป๊ะนะครับมันก็จะพอดีนะครับไม่เกิดอาการวืดนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในเกี่ยวกับเรื่องการใช้เกียร์ของจักรยานเสือหมอบคลิปนี้เอาเท่านี้นะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมครับกลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยานนะครับ เป็นกลุ่มที่ เป็นที่รวมของผู้ที่รักการปั่นจักรยานนะครับแล้วก็ใครมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าใครซ้อมอะไรอย่างไรมาโพสต์มาแชร์กันนะครับแล้วก็ผมตอนกลางคืนเนี่ย สองทุ่มครึ่ง นะครับผมก็จะมาไลฟ์ตอบเลยครับใน YouTube ไลฟ์ตอบเลยว่าวันนี้คำถามนี้ผมตอบไปเลยว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้คุณซ้อมเป็นยังไงก็มาช่วยกันดู นะครับผมจะไลฟ์ตอบคำถามเนี่ย สองทุ่มครึ่ง นะครับอาทิตย์ละ5วันนะครับยกเว้นวันเสาร์กับวันพุธนะครับผมหยุดนะครับโอเคแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ไว้นะครับเราจะมาปั่นจักรยานกันให้มันสุดฤทธิ์กันไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ